โรงเรียนบ้านนาตราว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา sisaket3 ขอนำเสนอ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งผลิตภัณฑ์ นั่นก็คือ กระเป๋าสานพลาสติก นาตราว BRAND หากพูดถึงเทรนด์แฟชั่น นอกเหนือจากเสื้อผ้า รองเท้า และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือ กระเป๋า ที่ถือเป็นอีกหนึ่งไอเทมแฟชั่นที่ได้รับความนิยม จะเรียกได้ว่าเทรนด์กระเป๋าสานก็ยังคงฮิตอยู่ แต่เนื่องจากวัสดุธรรมชาติในบางครั้ง อาจต้องใช้เวลาและหาค่อนข้างยาก จึงเปลี่ยนจากวัสดุธรรมชาติเป็นพลาสติกแทน ซึ่งมีเทรนด์แฟชั่นหลากหลายสำหรับกระเป๋าสานพลาสติกในรูปทรงต่างๆ ที่มาพร้อมดีเทลกระเป๋าและสีสันที่สวยงาม
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปพบกับคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์พานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้ในแหล่งชุมชน จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ชื่อว่ากระเป๋าสานนาตราว BRAND นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้คุณครูช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูกันนิกากุลวงศ์นะคะ หรือว่าครูกิ๊กจากโรงเรียนบ้านนาตราวค่ะ
ค่ะอยากให้คุณครูนะคะ พูดถึงนะคะที่มาของผลิตภัณฑ์นะคะ กระเป๋าสานนาตราว BRAND นะคะ ว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ที่มาที่ไปนะคะ เนื่องจากวิชาการเรียนนะคะ การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ เราได้นะคะหัดทำนะคะ ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็ได้ทราบมาว่าในชุมชนของเรานะคะ มีปราชญ์นะคะ ผู้มีความรู้ด้านการสานตะกร้าพลาสติกนะคะ จึงพานักเรียนนะคะ ไปขอความรู้และฝึกอบรมที่นั่นนะคะ เพื่อเสริมทักษะด้านการงานอาชีพนะคะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ด้วยค่ะ
จากแรงบันดาลใจที่คุณครูได้เล่าสู่เราฟังนะคะ วันนี้เราจะพาไปพบกับปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ชื่อว่าคุณป้าโอ ซึ่งเป็นวิทยากรนะคะ ที่จะถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการถักสานให้เราชมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าโอเดี๋ยวจะให้ป้าโอนะคะ ช่วยแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ดิฉันชื่อนางบุญเลิศกำลังดีค่ะ บ้านสันติสุขหมู่แปด ตำบลดงรักภูสิงห์ จังหวัด sisaket ค่ะ
ค่ะป้าโอ คือป้าโอเริ่มมีความสนใจที่จะมาถักสานเส้นพลาสติกเนี่ยเอ่อเริ่มทำมากี่ปีแล้วคะ
สามปีแล้วค่ะ ที่ทำจริงๆก็สามปีค่ะ คือความความสนใจ ในการ งานฝีมือค่ะ แล้วก็ ที่ที่ทำอยู่ตรงนี้นะคะ คือเราก็ดูใน YouTube ค่ะ ก็เรียนรู้เรียนรู้จาก YouTube ค่ะ แล้วก็ลายลายที่เขาทำมาเราก็สนใจ แล้วก็เราก็จะเขียนเขียนไว้ค่ะว่าลายนี้ยกยกกี่เส้น แล้วก็ตัดตัดกี่มิลอย่างนี้ค่ะ ตัดกี่เซนค่ะ
ค่ะ
ก็ก็สนใจค่ะ
แล้วค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นนี่คือป้าโอเริ่มทำเป็นกลุ่มหรือว่าเริ่มทำเป็นของส่วนตัวของตัวเองคะ
ส่วนตัวค่ะ ของตัวเองค่ะ
ค่ะ แล้วลายของกระเป๋าหรือว่าตะกร้าเนี่ยลายที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือเป็นลายอะไรคะ
ลายไขว้ค่ะ
อ๋อลายไขว้
ตัวนี้คือลายไขว้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายไทยค่ะ
ค่ะ
คือมีมีคนสนใจเยอะค่ะ สองลายนี้ค่ะ
ซึ่งแต่ละลายแต่ละแบบก็คือจะมีขนาดมีรูปแบบแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะป้าโอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วราคาขายเริ่มต้นใบละประมาณกี่บาทคะ
อันนี้จะอยู่ร้อยที่ร้อยสี่สิบค่ะ อันนี้จะอยู่ร้อยยี่สิบค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นักเรียนนะคะ หลังจากที่ได้ลองฝึกสานกระเป๋าดูนะคะว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ รู้สึกยังไงคะสำหรับการมาลองฝึกทำกระเป๋า
รู้สึกมีความสุขดีค่ะ เพราะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ค่ะแล้วใช้เวลาทำนานไหมคะกระเป๋าใบหนึ่งใช้เวลาทำประมาณกี่ชั่วโมง
นานค่ะ กระเป๋าใบนึงใช้เวลาสี่ถึงห้าชั่วโมงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกระเป๋าสานพลาสติก นาตราว BRAND ที่มีสีสันหลากหลายให้ได้เลือกซื้อ และยังมีหลากหลายรูปทรงและหลากหลายขนาด นอกจากนี้ยังสามารถนำไป mix and match กับเสื้อผ้าได้หลากหลายรูปแบบ เท่านั้นยังไม่พอ ยังถือได้ว่าเป็นไอเทมที่สวยงาม แสดงถึงความเป็นไทยได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญช่วยเสริมสร้างรายได้ให้กับนักเรียน โรงเรียน และชุมชนอีกด้วย